Mantra Crafts เคลมตลอดว่าผ้าทอที่เป็นผ้าหนาของแบรนด์เราเนี่ย เป็นงานแฮนด์เมดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่คำพูดเกินจริงเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือขั้นตอนการอิ่วฝ้ายเพื่อแยกเมล็ดออกมาจากดอกฝ้ายค่ะ ทุกกระบวนการเป็นการทำงานแบบโบราณทั้งหมด เพราะจังหวัดเลยเป็นจังหวัดแห่งฝ้ายที่มีประวัติย้อนไปหลายร้อยปี ชุมชนของที่นี่เลยชำนาญการทอฝ้ายเป็นหลักจ้า ส่วนนี้ก็คือการดีดฝ้ายเพื่อให้เนื้อฝ้ายฟูขึ้นมา เมื่อฟูแล้วก็เอาไปอบในเตา เอ้ย ไม่ใช่ ก็จะนำไปคัดแยกขี้ด้ายออกอีกทีแบบนี้ ซึ่งกระบวนการเนี่ยเป็นแฮนด์เมดที่ทั้งใช้เวลาและความตั้งใจทั้งหมด และ Mantra Crafts เองก็ภูมิใจที่ได้อนุรักษ์เรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ เพราะเราไม่ได้ใช้เส้นใยจากโรงงานมาผสมเลยค่ะ เราจะใช้เส้นฝ้ายจากการเข็นมืออย่างที่เห็นยายๆเข็นอยู่แบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่แหละค่ะการเข็นมือและเป็นฝ้ายเข็นมือแท้ๆ ไม่ได้มีการใช้ฝ้ายจากโรงงานมาผสมแบบที่อื่นๆจ้า ซึ่งฝ้ายเข็นมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เป็นงานที่หาของแท้ได้ยากในตลาดมากๆเลย ดังนั้นการจำหน่ายเริ่มต้นเพียงเม็ดละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท จึงไม่ใช่เรื่องเกินไปเลยสำหรับความตั้งใจสำหรับค่าฝีมือที่สั่งสมมานานหลายร้อยปีค่ะ อุดหนุนงานเราเท่ากับอุดหนุนชุมชน เท่ากับอนุรักษ์งานของชุมชน ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจทีมงาน Mantra Crafts ด้วยนะคะ